จ๊ะ
จ๊ะเอ๋
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
คุณครูชมพู่นะคะ
ครูแป้งค่ะ
วันนี้คุณครูมีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟัง นิทานมีชื่อว่า หนูทำได้
หนูทำได้ง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียว เด็กๆอยากฟังหรือยังคะ
ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ นิทานเรื่อง หนูทำได้ง่ายนิดเดียว ตื่นตอนเช้า รีบลุก เก็บที่นอน พับผ้าห่ม จัดหมอนให้เข้าที่ เป็นระเบียบเรียบร้อยดูเข้าที หนูยินดี เรื่องนี้หนูทำได้ เก็บที่นอนเอง ง่ายนิดเดียว หนูทำได้
แปรงสีฟันอันน้อยนี้ของหนู บีบยาใส่แล้วถูฟองฟูฟ่อง ปัดขึ้นลงง่ายๆอยากให้ลอง ฝึกจนคล่องเรื่องนี้หนูทำได้ อาบน้ำเองเก่งจังพ่อแม่ชม นวดนวดหัวสระผมเย็นสบาย ฟอกสบู่แล้วถูทั่วร่างกาย ไม่เบี่ยงบ่ายเรื่องนี้หนูทำได้ อาบน้ำเองง่ายนิดเดียวหนูทำได้
ชุดในตู้หนูเลือกหยิบใส่เอง มีกระโปรงกางเกงแตกต่างกัน สวมคอเสื้อสอดแขนทีละขั้น ฝึกทุกวันเรื่องนี้หนูทำได้ เข้าห้องน้ำขับถ่ายไม่หน่ายหนี รู้วิธีนั่งโถโอ้แสนง่าย ถึงเวลาบอกได้ไม่เอียงอาย แสนง่ายดายเรื่องนี้หนูทำได้ เข้าห้องน้ำเองง่ายนิดเดียว หนูทำได้ เข้าห้องน้ำแล้วอย่าลืมเช็ดก้นให้แห้งและล้างมือด้วยนะจ๊ะเด็กๆ
ก่อนกินข้าวล้างมือหนูจดจำ เข้าห้องน้ำควรทำล้างถ้วนทั่ว ไล่เชื้อโรคหนีไกลให้ห่างตัว หนูไม่กลัวเรื่องนี้หนูทำได้ อ้ำอ้ำอ้ำอร่อยค่อยๆกิน ฝึกให้ชินกินเองไม่รอป้อน รู้จักใช้แก้วน้ำจานและช้อน ไม่เกี่ยงนอนเรื่องนี้หนูทำได้ กินข้าวเองง่ายนิดเดียวหนูทำได้
หยิบถุงเท้าเข้าคู่ ใส่ซ้ายขวา สวมรองเท้า ช้าช้าอย่าผิดข้าง ก่อนออกไปวิ่งเล่น สนามกว้าง สนุกจัง เรื่องนี้หนูทำได้ สิ่งต่างๆที่กล่าวทั้งหมดนี้ เป็นสิ่งที่ไม่ยากหากฝึกฝน อยากให้หนูภูมิใจในตัวตน บอกทุกคน เรื่องนี้หนูทำได้ ค่ะ นิทานก็ได้จบลงแล้วนะคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เก่งมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆร่วมทำค่ะ โดยการให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอ 1 คลิปวิดีโอนะคะ ในกิจกรรมที่หนูทำได้ และส่งมาที่ไลน์ห้องอนุบาลโรงเรียนบ้านย่านซื่อค่ะ
และสุดท้ายรบกวนผู้ปกครองนะคะ กรอกแบบสอบถาม เกี่ยวกับการฟังนิทานนี้คุณครูจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย